กราบน้องกราบพี่ ถ้าผมนี่ไอ้แผนบุรุษสุดแมนขี้เมาเอาขอเสียงขี้เหล้าหน่อยแล้ว ขอบคุณแม่แม่หนองตะลุมปุกขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนเลยนะครับผม กราบน้องกราบพี่และผมนี่ไอ้แผน บุรุษสุดแมนขี้เมา ให้ยืนตาหวานช่ำ แต่ค่ำยันเช้าบอกเลยเรื่องเล่า ลือลั่น ใครเห็นปล่อยผ่านพ่อกำนันไผ่ นี่แม่ก็รวยกว่าใครกันนะครับ พ่อแม่ผมดีแถมมีระดับ ชีวิตมีครบมีครัน ไม่เคยหลบลี้ ถ้ามีเหล้าก็บอกเลยยิ่งเมายิ่งมันยิ่งมัน เล่นเรื่องนี้ที่ไรคนดูขอแต่เหล้ากิน
ไปไปไปเมารถ หนองฟานไปกินเหล้า
เฮ้เฮ้เฮ้
ไปไปไปเมารถ หนองฟานไปพัทยา
ข้าเองยอดชายในแผน เป็นลูกของพ่อกำนันไพ ใครๆก็รู้จักข้าไอ้แผนผู้นี้ดี โดยเฉพาะร้านค้าตามหมู่บ้านเนี่ยนะ เห็นข้าไอ้แผนที่ไรเป็นต้องปิดร้านหนีทุกที
ทำไมครับ
ไปเซ็นเหล้าเขากินไง
แมว
เซ็นกูไม่เคยจ่ายแล้วกูให้พ่อกูไปจ่ายให้ ทุกวันนี้เนี่ยนะมีความสุขนะไม่ต้องทำมาหากินอะไรพ่อฉันรวย พ่อฉันเป็นกำนัน มีคนนับหน้าถือตาเยอะแยะมากมาย จนทุกวันนี้เนี่ยนะฉันเลยไม่ต้องทำงานทำการอะไร แต่ว่าฉันเนี่ยรักผู้หญิงคนหนึ่งนะ พิษเพลินเนี่ย น่ารักที่สุดในหมู่บ้าน แต่ไอ้ลุงไอ้ชิบหาย กลับมาชอบผู้หญิงคนเดียวกับฉันในแผน ถ้ามีโอกาสแล้วก็คอยดูนะ ฉันจะกำจัดมันคนแรกเลยลุงเนี่ยวันนี้ที่วัดบ้านทุ่งตโนทองก็มีงานวัดมีลำวงนี่เติมมาเต็มคาราเบลเลย เติมมาแต่วันเลยกะว่าเดี๋ยวไปมันที่หน้าห้านหน้าลำวงแต่ว่ากินเหล้าคนเดียวไปคนเดียวมันไม่มัน ลุงเป็ด เป็ดเอ้ย มาหาหลานหน่อยเร็ว
ในเมื่อหลานเรียกผู้เป็นลุงก็มาแล้วครับเจ้าเป็ด
เฮ้ฮ่าฮ่าเดี๋ยวจากงานนาแล้วมาเวลาเย็นเวลาจะด้วยเดินเล่น
ฮ่าฮ่า
อาจเย็นเย็น มาเดินเล่นไปตามคณะ
ช่วงนี้ครับพระเอกลูกนางเอกลูกออกครบแล้ว เรา ลิเกเป็นของการสมมุติตอนนี้เราจะสมมุติกันว่า เจ้าแผนนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มครับ
พอแล้ว
เจ้าแผนนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มตอนนี้เจ้าเป็ดก็เริ่มเฒ่าอายุ80 ปีทันทีครับท่าน
เขาคักโพด เอาพอดีพองาม
พอดี
ถ้าท่านจีลองก็ มันจีหลายเพลง
อ๋อ
ท่านจีลองก็กว่าเขาจีลุกให้รางวัล กลัวพี่น้องน้องลุมปุกติดหนีกูอีก
นั่นแหละมาแล้วนะลองลุมปุ๊ก
ยัง แม่ตามดูกันติดหนีกันไว้วัน เยอะก็เลยยีที่ โอ้ยให้กูได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คนทำเวทีแม่เด็กหน่อยทำเวที
พี่อ้วนวันนี้ไม่มีพิซซ่าตะกล่องหนึ่งพี่
แต่ก่อนเล่นลิเก
เชิงหิว
ฮะ
เชิงหิว
หิวไหนอ่ะ
หิวพิซซ่า
พิซซ่าล่ะ นั่นน่ะเต็มไปหนุ่นกระปงเขาโปงเขามาให้เต็มไป
ไม่เห็น
นานๆมีงานพี่น้องเขาก็เอาของมาให้เองกิน เนี่ยมึงกินให้หมดเดี๋ยวนั้นกูตีกูหันซ้ายหันขวาไม่กี่มันใจกูนึกอะไรไม่ออก
ทำไมอ่ะ
เคี่ยวข้าวโพด
ข้าวโพด
เป็นก็เถ่าไงไว้กินหนุนกินนี่กินจุกกินจิ๊ก
กินข้าวโพดนี่ทำไมไม่ชักออกล่ะข้าวโพด
เมื่อมึงจีจักออกทำพ่อนี่กูอยากให้มันเตลิด
แกบอก
ก็มองนั่นนะกูไม่จักออกดอกกูอยากให้มันเตลิด
ข้าวโพด
เขาโพดเขาฟักนี่นะ
อ๋อนึกว่าเขาลึก
นี่ดีนะกูเล่นก็มึงถ้ากูเล่นก็ไอ้เมียนนี่กูงงเต็กไปเลย คนอะไรอยู่โคราชไม่ได้ภาษาโคราชเลย
เอาเขาเป็นลิเกภาคกลางลิเกลพบุรี
และลิเกภาคกลางแล้วหมอลำที่ดังๆมันก็ไม่เห็นพูดแตกต่างก็เอง
เขาเป็นคนภาคกลางโดยกำเนิดเขาไม่เคยมาปะปน
เนี่ย
เขาก็เลยฟังภาษาบ้านเราไม่ค่อยรู้
เหรอ อะไรทำไมเองพูดภาคกลางได้งั้น
อ้าวกับภาษาภาคกลางก็ภาษากลางไงมันก็เลยเข้าใจง่าย
อ๋ออ่ะ แม่
ใส่อะไร
ที่ฮะ
เล่นลิเกใส่อะไรมาเนี่ย อะไร
แว่น
แว่นอะไร
ฮะ
แว่นใครเนี่ย
ไม่ใช่แว่นกู
แว่นใคร
แว่นตาสิ
<laughs>
แม่แว่นตามึงเข้าใจไหมแม่เลย เวลาเล่นลิเกเนี่ยเขาจะเป็นมุกว่าอันนี้แต่กังมันเก็บไว้ทำไม มันไม่ใช่เขาถามว่าแว่นใครเราต้องพูดว่าแว่นตา อ้าวมึงงงยิก
หลีเหลอเลยมึงไอ้แมนหลีเหลอเลยเขาเนี่ย
เหมือนกูสอนเขมรลงเกลือหนึ่ง
<laughs> มาลุกมา นั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ที่เอา
นั่งคุยกันก่อน
นั่งก่อนอะไรไม่มีมารยาท
ทำไมก็นั่งก่อน
มึงน่ะลุกขึ้น
อ้าวให้ลุกทำไมเล่า
มึงพูดไม่ถูกมึงต้องลุกขึ้น
อ้าวทำไมต้องลุกเล่า
อ้าวลุกขึ้นดิ
ทำไมอ่ะ
กูจะได้นั่งก่อนไง เนี่ย
อ่ะหากันเข้าไป
หากันเข้าไป
ลุงกวนตีนเลย
นั่นเข้าไปได้ไหลมาอีกนั่น แม่
ครับ
อะไร เอา รู้ด้วยรู้ด้วย จ้ะ
กระท่อมนี่
เอาไว้ให้ลูกน้องกินอีก
ไม่มีน้ำสีมั้งนี่แม่
มีแต่กระท่อม ชีวิตนี่คือที่ไม่ได้ยัดหาตึกยัดหาคอนโดดอกยัดหาแต่กระท่อมไปตะกู
ว่าขำอะคนดูอะใช่ไหมลงไปนะขอกุละทางเลย
ไหน
เนี่ย
ไหนนะ
นี่นะนี่นะขอกุละทางเลยรู้มันเป๊ปซี่ผสมน้ำเปล่าขอกูจังเลย
<laughs> ก็ทำอย่างคืนเนาะ อันนั้น พอกินได้ก็กินคือเขาเรียกว่าคนรู้ใจตามดูจนรู้ใจเพ่ราะว่าชีวิตจริงฉันไม่กินเหล้าเลย
ใช
คือถ้าไม่ใช่ว่าเจ้าของดีดอกเวลากินก็
กินไม่ได้หรอก
กินแล้วไม่มันไม่คือใครวะ
กินแล้วมันหยำแยะตะเป็ดอ่ะกินไม่ได้
คือไม่แงะไม่แงะแต่เป็นเมือก
<laughs>
แต่ว่ากูถ้ากินอะไรกูจะจัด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 พอละละเลย
ใช่
การละเราทุกวันนี้มันมีวิธี
เป็นไงอ่ะ
เราไม่ต้องไปสะบดสะบานแต่ก่อนเนี่ยพ่อจีวัดมารุมยืนพื้น
ฉันอยาก โอ้
ตอนอยู่ก็ไม่เข็มทรายเนี่ย
มีวิธีไหมฉันอยากเลิกมากเลย
การเลิกเราเนี่ยเราไม่ต้องไปสะบานไม่ต้องแช่งตัวเองมันมีวิธี
วิธียังไงอ่ะ
สมมติว่า ไม่ว่าผัวใครติดเหล่านักๆแกลองดูจากกินวันละหลายๆขวดเนี่ย ลองกินว่ากินวันละสอง
2 ขวด
กินสองขวดแล้วก็ลดให้มาเหลือวันละขวด
โอ้ลดจำนวนลง
จากวันละขวดใหญ่แล้วก็มาให้เหลือวันละหนึ่งขวดน้อย
โอ้
เราจะไปละกับทันหันมันจะนอก
ใช่ใช่
จากวันละขวดน้อยเราก็มาเป็น วันละฝาหลวม
อะไรฝาหลวม
ที่ก็แม่ค้าก็เทใส่ขวดเอ็มร้อยน่ะบ้านกูเรียกฝาหลวม
โอ้ยเขาเรียกกั๊ก
นั่นแหละเขาเรียกฝาหลวมคนละบ้าน
<laughs> ฝาหลวม
จากทีละฝาหลวมก็มาเป็นทีละเป็ก
เป๊ก
นี่เริ่มละได้จากสองขวดให้ญ่
โอ จาก 2เหลือวันละเป๊ก
ใช่คันนี้วันละเป็กมันไม่ละมาได้ก็ไปเริ่มมาแต่สองขวดใหญ่ใหม่
โอ้
ไปกระตุกมาแต่นุ่นเลย
ใครที่ไปเลิกมันก็เมาเก่า
เอาก็มันยังละไม่ได้ก็ไปกระตุกมันตั้งแต่2 ขวดนุ่น
แค่นี้เนาะ ถ้ามันเลิกไม่ได้เราก็ต้องเมาอย่างมีสติ
ว้ายไม่จริงนัก คนเราน่ะ กูเห็นออกข่าวเนี่ยกูดูบางทีกูก็ว่ามันอ่านข่าวพิษหูพิษตา
ทำไม
บางทีลูกไปยิงเขาไปฟันเขาเนี่ยก็โอ๊ย ไม่ว่านะเด็กว่าลูกก็ไหนล่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
ลูกกูน่ะมันดี แต่ว่ามันเป็นก็เหล่าน่ะ
ก็เหล้ามันไม่ดีไงกินแล้วมันไปทำร้ายเขาไง
ว้ายพวกมึงเห็นไหมล่ะมันเป็นก็เหล่าแหละว่าเราไม่ดี
เขาก็พูดถูกกันเป็นก็เหล้า
ว้ายมันจะมาเกี่ยวอะไรก็เหล้า
ก็กินเหล้าไปแล้วมันก็ไม่ดีไง
มันจะไม่ดียังไงมันต้องโทษก็สันดานต่อของนุ่น
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขากินเขาก็ไม่เห็นเป็นไรแต่มึงกินแล้วมึงเหี้ยเองเนาะ เนี่ยเราก็ทำมาดีถ้าทำมาไม่ดีเขาจะเสียภาษีมานี่ เห็นไหมเราตั้งแต่รัฐบาลจุดก่อนนี่กูติด
ติดอะไร
ก็นี่เด็ดติดกระท่อมนี่กินนุ่น เขามาแก้นี่เดี๋ยวรัฐบาลจุดใหม่เขามานี่เขาจะมีอย.ให้เรา
อันนี้ก็10 เม็ดพกได้แล้วมาเนี่ย
<laughs> มีการพกได้อีกเนาะ
เอาลุกไหนมาแล้ว
อะไร
มากินเหล้าเป็นเพื่อนจังหน่อยดู
เฮ้ยโอ้ยมันเมเหรอ
โอ้ยกินเป็นเพื่อนจังไร
มันมึงน่ะไม่เข้าใจคนเขาไม่กินหรอกเขาเหม็น
เอาก็ฉันกินคนเดียวมันเหงากินเป็นเพื่อน
โอ้ย
กินเป็นเพื่อนจังไร
โอ้ย
โอ้
ยแก้วนะแก้วแก้ว
ไม่ยกดื่ม
แก้ว
แก้วเลย
กูไม่ชอบกินเด่น เดี๋ยวมันไม่ให้กินต้องทำเชิงหน่อย
กินทั้งที
มันต้องแก้วไหมเว้ย
กินทั้งทีเรื่องมากอะแก
แต่จะเรื่องมากอะไร
เอาแก้วมาแล้วเดี๋ยวลิ้นให้
กูกลัวมึงไม่ให้กินเลยกูก็เลย ทำลีลา นะ
เอา
โอ้ยกูไม่อยากหาดอกมึง อยากหาซะ
แกได้เรื่องมาก
เรียกมากไงคนเรียกเขากินยังเสือกเล่นลิ้นนิดเดียว
คนมันมีน้อยมันจิมด
โอ้ย
กินให้
ถ้าเรียกเขากินแล้วจะได้นะมึงไม่ต้องเรียกดอกยัดหาคนเดียวเลย
เขาก็ลิ้นกันอย่างเงี้ยทีละกึบทีละกึบ
กูคนเผ่าโบราณกูชอบลิ้นแบบโอโอ
อะไรโอโอ ลิ้นไงโอโอ
นี่ลิ้นแบบมึงคืออย่างก็ตรวจน้ำให้สัมภเวสีน่ะตะปะตะปะทิทิตะปะตะตะตะปะตะตะตะปะตะปะตะปะทิตะ ไปหลดตุ้มไม้ตุ่มโยมเด้อ
เขาก็ลิ้นนี้แหละกินกรึบกรึบพอกึ่มกึ่ม
นี่ลิ้นแบบโอโอดูนี่เวลาลิ้นเนี่ย
ยังไงโอโอ
นี่ อันนี้ลิ้นธรรมดานี่ลิ้นโอโอมันจะโอ
โอ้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 
โอ
ยมันจีโมด
นั่นเห็นไหมเราโอโอดูอ่ะ
โอ้โห
กูชอบที่ละเท่านี้เลยนาย
ก็คิดผิดคิดถูกกับชวนแกกินนะลุงไง มาเอากินกินกินเอา
อ่ะเดี๋ยว เอางี้ของอะไรก็จ้างกูจะบอกให้มึงรู้ถ้ามันกินยากอะไรที่ลำบากมันมีวิธีแก้
แก้ไง
คือกูไม่กินเหล้าเนี่ยกูจะเหม็น
อ่ะฮะ
ของอะไรมันมาจากจมูกถ้าจมูกไม่รับกินเนี่ยนะขี้เองก็กินได้
โอ้ถ้าจมูกไม่ได้กินนี่กินได้
แต่ ใช่
เอาประปันของเมียแกทำไมแกจมูกดุนได้ เห็นแล้วจุ๊บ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 เลย
มันไม่ใช่อันไหนมันเหม็นน่ะเอ็งบีบจะกี้
อ๋อบีบ
ก็เมียก็ยังงี้เลยเว้ย
ฉันลึ่งไงแกนี่จังไร
มึงนี่เอาบีบจมูกเดี๋ยวกูจะกิน
อ่ะ
เมื่อแหละเปงกู
เราจะสมมุติกันว่าครับถ้าเป็ดไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ครับ
ยิง นี่เวลากูกินแล้วมึงค่อยเอาออกนะ
ไปเป็นไง คือไม่ลุง
คื
<laughs> จังคือละ
อตรงเหมือนมึงใส่เราจริง
ไม่มี
ไม่มีนะไม่
เราเป็นเราการแสดงนะ
เนี่ยเริ่มที่เคยแล้วล่ะ
มา
จึงบีบ เหมือนมึงจับไม้เช็ดตูดเด่นกัน
แต่มือฉันใหญ่ไง
มึงก็จับเลย
เอามา
แต่เหมือนมึงรังเกียจกู
<laughs> เป็นไงลุง
โหลดทองจวดได้ไหน
เอายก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 
เชิงเขาท่าวะไม่ต้อง
ยก เอาเดี๋ยวเหม็น
ไม่ต้อง
เอาเดี๋ยวเหม็น้
เฮ ยจมูกกูเคยกินแล้ว
มันเคยไวแต่แก
คันนี้ไม่ต้องบีบกูจะยกเอง
<laughs> เคย
เหมือนกูระแวงอ่ะ
<laughs> ไม่มี ไม่แกล้งหรอกฉันรู้คนไม่กินนั่นก็เล่าปลอมมาอย่างเงี้ย
ไอ้นาย
ครับลุง
กู เมาอะไรเที่ย
<laughs> เมาแล้วนี่
เมามันต้องให้มีประโยชน์
ไปไหนดิ
ยัดหาเมาแล้วนอนมันไม่มีประโยชน์
แล้วทำเมายังไงให้มีประโยชน์
เมาแล้วเที่ยวกะหรี่ตัวเอง
<laughs>